Hi guys, my name is Wipawan Hong Yim. You can call me Teacher Pla. Today we will study Thai subject about writing and reading abbreviations. สวัสดีค่ะ student มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยกับ Teacher ปา ใน topic การเขียนและการอ่านอักษรย่อ อี พี ที่ สอง นะคะ Teacher ก็มี vocabulary มาฝาก student five word ค่ะ Are you ready? Please repeat after me. Number one, abbreviations. Spell ค่ะ A B B R E V I A T I O N S abbreviations อักษรย่อ Number two, writing. W R I T I N G writing การเขียน Number three, reading. R E A D I N G reading การอ่าน Number four, consonant. C O N S O N A N T consonant พยัญชนะ Number five, textbook. T E X T B O O K textbook หนังสือเรียน ค่ะ จาก อี พี แรกนะคะ เราได้เรียนหลักเกณฑ์การเขียนอักษรย่อไปแล้วในหัวข้อที่หนึ่ง teacher มาทบทวนนิดนึงนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง หลักเกณฑ์การเขียนอักษรย่อก็คือ การเขียนอักษรย่อนะคะ ให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกนั่นเองนะคะ ในการทำให้เป็นอักษรย่อ ฉะนั้นใน อี พี นี้เราจะกล่าวถึงหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือถ้าในคำคำนั้นในพยางค์แรกเป็นคำแรกนะคะ เป็นอักษรหอนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอนำยอ หอนำลอ หอนำนอนะคะ ให้เราใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอหีบนะคะ เป็นอักษรย่อ เราจะไม่ใช้หอหีบเป็นอักษรย่อนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นเดี๋ยว teacher กล่าวอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูข้อที่สามก่อนนะคะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าคำแรกคำนั้นนะคะ มีอักษรนำแต่ว่าไม่ใช่หอนำนอนะคะ ให้ใช้พยัญชนะตัวนั้นละค่ะ เป็นอักษรย่อ หรือในทางเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าคำแรกนะคะ เป็นคำควบกล้ำ ก็ต้องใช้พยัญชนะตัวนั้นนะคะ เป็นอักษรย่อเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปคือข้อสี่นะคะ เวลาเขียนอักษรย่อ ให้เขียนเว้นวรรคทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราจะไม่เขียนข้อความหรือประโยคติดกันกับอักษรย่อนะคะ ต้องมีการเว้นวรรคด้วย ฉะนั้นข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือถ้ามีตัวอักษรย่อสองตัวหรือสองกลุ่มอักษรย่อมา มาอยู่ใกล้ชิดกัน เราจะไม่เขียนติดกันนะคะ เราจะต้องเว้นวรรคนิดนึงนะคะ อ่ามาดูนะคะ ก็คือเราจะกล่าวถึงในข้อที่สองเมื่อกี้นะคะ มาดูรายละเอียดกันดีกว่า ในข้อที่สองที่ teacher บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าอักษรย่อเนี่ย ถ้าคำแรกถ้ามันมีอักษรนำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรนำหอนำยอ หอนำลอ หอนำนอนะคะ ให้ใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอหีบนั้นมาเป็นอักษรย่อ example ยกตัวอย่างคำว่าเด็กหญิงค่ะ คำแรกนะคะ เด็กหญิงใช้ดอเด็กเป็นอักษรย่อตัวแรก แต่พอตัวที่สองนะคะคำว่าหญิงคำว่าหญิงคือมีเป็นหอนำยอนั่นเอง เราจะใช้ยอหญิงมาเป็นอักษรย่อตัวต่อไปเห็นไหมคะ ฉะนั้นคำว่าเด็กหญิงจะเป็นอักษรย่อได้คือดอจุดยอจุดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคือข้อสองคำว่าสารวัตรใหญ่นะคะ อักษรย่อก็เป็นสวเจอคำว่าใหญ่ใช่ไหมคะคำว่าใหญ่เป็นหอนำยอเช่นเดียวกัน เราก็ใช้ยอหญิงแทนนะคะ จากคำว่าสารวัตรใหญ่ใช้อักษรย่อเป็นสวยจุดค่ะคำต่อไปคือคำว่าหนังสือพิมพ์คำว่าหนังสือพิมพ์คำว่าหนังนะคะ เป็นหอนำนอ เราก็ใช้นอหนูแทนไม่ใช้หอหีบนะคะอ่าหลังจากนั้นก็คือใช้เป็นนสพนั่นเองคำว่าหนังสือพิมพ์ตัวย่อก็ใช้เป็นคำว่านสพจุดนั่นเองนะคะอ่า next ค่ะ ต่อไปเป็นข้อสามนะคะ ข้อสามก็คือถ้าคำนั้นเอ่อเป็นอักษรนำนะคะ อักษรนำแต่ว่าไม่ใช่หอนำนอ ไม่ใช่หอนำยอ ไม่ใช่หอนำนั่นแหละค่ะหรือคำที่เป็นคำควบกล้ำนะคะ เราจะใช้พยัญชนะตัวแรกนั่นเองนะคะ มาเป็นตัวตัวอักษรย่อนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าถนนค่ะคำว่าถนน ถนนเนี่ยมีสองพยางค์นะคะ เป็นอักษรนำถนน ตัวแรกก็คือถอถุงนะคะ ใช้อักษรย่อเป็นถอจุดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าประถมศึกษา ตัวแรกนะคะคำว่าประเป็นคำควบกล้ำเราจึงใช้ปอปาตัวเดียวนะคะ เป็นอักษรย่อค่ะอักษรย่อก็คือปอจุดนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ก็คือการเขียนอักษรย่อนะคะ เมื่อเขียนร่วมกับข้อความหรือประโยคอื่นๆนะคะ เราจะเว้นวรรคเห็นไหมคะ ด้านหน้าเราจะเว้นวรรคไว้นิดนึง ส่วนด้านหลังก็ต้องเว้นวรรคนะคะ ไม่เขียนคำติดอักษรย่อนั่นเอง example จากคำนี้คือจอจุดย่อมาจากจังหวัดนะคะ เวลาเขียนร่วมกับคำอื่น เราก็จะเขียนได้ว่าประวัติของแล้วก็เว้นวรรคจอจุดเว้นวรรคพระนครศรีอยุธยาแบบนี้นะคะอ่ะ ต่อไปคำว่ากทมจุดก็เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างจากข้อความนี้มีข่าวจากเว้นวรรคเห็นไหมคะกทมจุดแล้วก็เว้นวรรคจากนั้นก็เป็นข้อความต่อไปได้เลยนะคะอ่ะฉะนั้นมาดูหลักเกณฑ์ การเขียนอักษรย่อในข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็คือ อักษรย่อนะคะ มีหลายๆคำมารวมกัน ยกตัวอย่างคำว่าตรจุดมจุดเนี่ยซึ่งย่อมาจากคำว่าตารางเมตรนะคะ ซึ่งเกิดจากอักษรย่อสองกลุ่มก็คือคำว่าตรจุด ซึ่งย่อมาจากคำว่าตารางนั่นเองส่วนคำว่ามจุดย่อมาจากคำว่าเมตรเมื่อสองคำมาอยู่ใกล้กันนะคะฉะนั้นไม่เขียนชิดติดกันอย่างข้อแรกนะคะเขียนชิดติดกันแบบนี้โดยไม่เว้นวรรคเนี่ยไม่โดยไม่เว้นวรรคนะคะถือว่า เขียนไม่ถูกต้องนะคะเวลาเขียนก็ต้องเขียนเว้นวรรคระหว่างสองกลุ่มคำนี้นะคะสองคำย่อนี้ต้องเว้นวรรคด้วยนะคะ อ่าเขียนได้แบบนี้ค่ะตรจุดเว้นวรรคมม้าจุดนะคะซึ่งก็จะเวลาอ่านเราจะอ่านว่าตารางเมตรนั่นเองนะคะะข้อต่อไปตัวอย่างนี้นะคะคือคำว่าผอจุดรอรอจุดซึ่งย่อมาจากคำว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเมื่อเอาสองคำย่อนี้มาอยู่ใกล้กันให้เราเว้นวรรคระหว่างผอจุดกับรอรอจุดด้วยนะคะ อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ที่สามนะคะสำหรับคลิปนี้ Goodbye ค่ะ